ก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าท่าควงปากกาในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายหลากหลายแบบหลากหลายท่ามาก ตอนนี้หลายคนก็เดากันว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย ท่าแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ฝึกท่าควงปากกามาเยอะแล้ว ก็เชื่อว่าคงจะเคยเจอท่าที่ดูง่าย ดูไม่มีอะไรมาก แต่เวลาฝึกจริงเนี่ยกลับยากกว่าที่เห็น กว่าจะฝึกจนคล่องได้ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาไปเยอะกว่าที่คิดไว้มาก วันนี้ผมก็ได้เลือกท่าเหล่านั้นมาจากประสบการณ์ในการฝึกส่วนตัว ทั้งหมด สาม ท่ามาให้ชมกันครับผม มีท่าอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่า Darren Tap นะครับ เป็นท่าเคาน์เตอร์พื้นฐานที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย มองผ่านๆก็เป็นแค่การสะบัดมือไปมาเท่านั้น ท่านี้เนี่ยสำหรับคนที่จับจังหวะได้ เข้าใจการหมุนของปากกาและการขยับนิ้วเป็นอย่างดีเนี่ย จะพบว่ามันฝึกได้ไม่ยากเลยครับผม บางคนอาจจะทำได้หลังจากฝึกเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นก็มี แต่สำหรับบางคนแล้ว ท่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในท่าที่ใช้เวลาฝึกนานมากที่สุดเลยครับผม เพราะจุดสำคัญในการฝึกท่านี้เนี่ยอยู่ที่การจับจังหวะในการดันปากกากลับ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่สามารถบอกกันได้ออกมาเป็นคำพูด แต่จะได้จากการฝึกด้วยตนเองเท่านั้น ทำให้สำหรับคนที่จับจังหวะไม่ได้สักที ก็จะรู้สึกเหมือนต้องฝึกท่านี้ใหม่ตั้งแต่ต้นไปเรื่อยๆครับผม Darren Tap จึงเป็นหนึ่งในท่าที่ยากที่สุดสำหรับหลายๆคนเลยทีเดียว ท่าถัดมาก็เป็นท่า Thumb Spin Reverse ครับผม เป็นท่าที่ดัดแปลงมาจากท่า Thumb Around Reverse อีกทีหนึ่ง ซึ่งดัดแปลงให้ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งได้หลายรอบมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับใครที่เคยฝึกท่า Thumb Spin ธรรมดามาก่อน จะพบว่าท่า Thumb Spin ซึ่งเป็นท่าที่ดัดแปลงมาจากท่า Thumb Around เพื่อเพิ่มรอบหมุนปากกานั้น มีความยากมากกว่าท่า Thumb Around ไม่มากเท่าไหร่ครับผม แน่นอนว่าถ้าหากต้องการเพิ่มรอบหมุนให้มากยิ่งขึ้น ความยากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่สำหรับรอบหมุนขั้นต่ำสุดของท่า Thumb Spin ก็คือ หนึ่งจุดห้า รอบนั้น เป็นหนึ่งในท่าที่ฝึกได้ไม่ยากเลยครับผม แตกต่างจากเวอร์ชัน Reverse ของท่านี้โดยสิ้นเชิง Thumb Spin Reverse เนี่ย ความยากเรียกได้ว่าโดดมาจากท่า Thumb Around Reverse แบบมหาศาลเลยครับ ซึ่งจุดนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสาเหตุเหมือนกัน แต่จากการลองทำด้วยตนเองเนี่ย พบว่าการเลี้ยงปากกาให้หมุนอยู่บนนิ้วโป้งของ Thumb Spin Reverse ยากกว่า Thumb Spin ธรรมดาแบบเทียบไม่ติดเลยครับ แม้จะเป็นการหมุนเพียง หนึ่งจุดห้า รอบก็ตาม และท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือท่า Inverse Sonic ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่ Inverse Sonic ธรรมดา แต่จะเป็น Inverse Sonic จากตำแหน่ง สามสี่ มายังตำแหน่ง สองสาม ครับ สำหรับใครที่ฝึก Inverse Sonic ธรรมดาจนคล่องแล้ว จะพบว่าท่า Inverse Sonic นั้นไม่ใช่ท่าที่ยากเท่าไหร่ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายกว่า Sonic ธรรมดาด้วยซ้ำครับ แต่เพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนิ้วของ Inverse Sonic จะทำให้ท่านี้เนี่ยยากขึ้นมาหลายเท่าตัวได้เลยครับ เนื่องจากท่า Inverse Sonic จาก สามสี่ มา สองสาม เนี่ย จะบังคับให้เราจับปากกาที่ตำแหน่ง สองสี่ หรือก็คือการใช้นิ้วกลางกับนิ้วก้อยในการจับปากกา ซึ่งถ้าหากได้ลองจับปากกาที่ตำแหน่งนี้ดู ก็จะพบว่าการจับที่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันยากและเป็นการฝืนธรรมชาติของมือมากครับผม เพราะว่ามือของคนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าหากหุบนิ้วก้อยลงมา นิ้วนางจะถูกบังคับให้หุบลงมาด้วยครับ ทำให้การจับปากกาที่ตำแหน่ง สองสี่ เนี่ยมักจะมีนิ้วนางมาขวางอยู่เรื่อยๆ การทำท่า inverse sonic จาก สามสี่ มา สองสาม จึงเหมือนเป็นการฝืนธรรมชาติของมือมนุษย์ครับผม แตกต่างจากการทำท่า inverse sonic สองสาม ไป หนึ่งสอง โดยสิ้นเชิง ซึ่งแน่นอนว่าก็สามารถฝึกจนทำได้เช่นกัน แต่กว่าจะทำได้นั้นเรียกได้ว่าต้องใช้เวลาฝึกท่านี้มหาศาลเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม ท่าควงปากกาที่ผมเห็นว่ามันยากกว่าที่เห็นมาก ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็อาจจะมองว่าแต่ละท่าเนี่ยยากไม่เท่ากัน บางคนอาจจะมองว่า down then tap ง่าย ในขณะที่บางคนมองว่ายากก็ได้ครับผม รวมไปถึงยังมีท่าควงปากกาอื่นๆนอกจากนี้อีกมากมาย ที่มีความยากมากกว่าที่เราเห็นอีกด้วยครับ ใครที่เคยฝึกท่าไหนมาแล้วเจอว่ามันยากกว่าที่คิดไว้มาก ก็สามารถบอกกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ